คุณคือคนพิเศษสำหรับเขาไหมนะคะอ่ะเดี๋ยวมาเช็คพลังงานกันนะคะ รับฟังเป็น guideline แล้วก็แนวทางนะ อยากเปิดไพ่นะคะ เช็คพลังงานความรักนะคะ มาบ้านเขียวได้เลยนะคะ เดี๋ยวขอเช็คพลังงาน ถ้าพลังงานตรงก็ไปต่อนะคะ ฝากกดติดตามด้วยนะคะ ขอเช็คพลังงานของเขานะ ขอเช็คพลังงานของเขา เอ่อ คนนี้ คนนี้จะเป็นคนที่แบบเหมือนรักครอบครัว เขามี บางอย่างที่ ลักษณะเหมือนเขาปกป้องอ่ะ มันเป็นพลังงานของการการรักการดูแลการ support การปกป้องครอบครัวหรือว่าคนรักอะไรเงี้ย แล้วก็มีพลังงานที่แบบว่า ไม่มีที่สิ้นสุดด้วยนะ เขาเป็นคนมี power อะไรประมาณนี้ด้วย อืม เป็น ชาวเมถุนนะคะ เป็นชาวเมถุน อ่า คนนี้เป็นคนมีเสน่ห์นะ เป็นคนที่ เอ่อ มีคนชอบเขาเยอะ อ่ะ มากกว่าสองคนหรือสองคนก็ได้ หรือสถานการณ์ตอนปัจจุบันเนี่ย อาจเขาอาจจะเป็นที่หมายปองสำหรับคนสองคนก็ได้ มีคนแอบชอบเขาเยอะเพราะเขาเป็นคนที่มีเสน่ห์มากๆสำหรับคนคนนี้นะ อืม ในในชีวิตของเขามักจะมีทางเลือกหรือว่าสิ่งที่ต้องเลือกอยู่เสมอนะคะ คนคนนี้ ธาตุ ธาตุลมได้นะ หรือว่าเกิด เอ่อ เดือนตุลานะคะธาตุลมตุลกุมมิถุนนะคะ เป็นคนตรงมีความชัดเจน มีความยุติธรรมเด็ดขาดนะคะ อืม เป็นคนที่ ไม่ยอมให้ใครเอามามาเอาเปรียบ แล้วก็ไม่เอาเปรียบใคร นี่คือพลังงาน energy ของเขานะ อืม เป็นคนที่แบบ smart นะคะ มีสายตาแล้วก็มีสายตาที่มุ่งมั่นเด็ดขาด แล้วเขาก็จะมีเสน่ห์ที่สายตาด้วยนะ เป็นคนดูนิ่งๆสุขุมนุ่มลึกอะไรเงี้ย มันมีเขามันทำให้เขาแบบเป็นคนที่มีเสน่ห์ บางคนเนี่ยเป็นคนที่ดูแบบลึกลับน่าค้นหาด้วยนะคะ อืม อ่ะ ทีนี้เดี๋ยวดูพลังงานของคุณเนาะ เป็นชาวธาตุไฟนะคะ Nine of Wands ธาตุไฟเมษสิงห์ธนูนะ อืม เป็นคนที่เอ่อ ก็มีเสน่ห์เหมือนกันนะ เป็นธาตุไฟก็จะเป็น energy ออกแนว เอ่อ มี passion ในตัวเองอะเป็นคนที่แบบขยัน มีวิริยะอุตสาหะ นะคะ ชีวิตมักเจอความท้าทายหรือว่าอุปสรรคต่างๆ แต่ก็เอาชนะได้ เป็นคนที่ไม่กลัวแล้วก็ย่อท้อต่อ อุปสรรค นะคะ มีสิ่งที่ต้องรับผิดชอบเยอะ บางคนก็เป็นเจ้าของกิจการหลายอย่างหรือว่าทำงานหลายอย่างอะไรเงี้ยนะ อันนี้แบบ อืม เป็นคนที่ชอบอยู่คนเดียว หรือว่าใช้เวลา ศึกษาเกี่ยวกับจิตวิญญาณนะคะ ทบทวนตัวเองด้วยนะคะ ในตอนนี้นะ พลังงานปัจจุบัน แล้วก็ในบางคนเข้าเข้าสู่สภาวะของการตระหนักรู้ของชีวิต การกลับเข้าหาตัวเองนะ อ่า แล้วก็ใช้เวลาอยู่กับตัวเองนะคะ เยียวยาตัวเอง เยียวยาคนอื่นนะคะ มีแผนหรือมีโปรเจกต์อะไรบางอย่างที่จะ support นะคะ สังคมหรือว่าโลกใบนี้ด้วยนะคะ คนอาจจะมีการเอ่อตกผลึกนะคะ ประสบการณ์ในชีวิตนะคะ ต่างๆ แล้วคุณอาจจะออกมาช่วยเหลือสังคมอะไรเงี้ยก็ได้นะ หรือว่าส่งต่อเอ่อกำลังใจดีๆนะคะ หรือว่าเอ่อประสบการณ์ต่างๆให้ผู้คนนะคะ มีความตระหนักรู้ในตนเองมากขึ้นนะคะ อ่า นะคะ เป็นคนที่มีความรู้ความสามารถนะคะ ล้นอะเยอะนะ อืม ใช่ อันนี้อาจจะเป็นภารกิจอะไรของคุณอย่างหนึ่งนะ อืม ภารกิจที่จะต้อง เอ่อ เหมือนยกระดับ จิตวิญญาณตัวเอง แล้วก็ เอ่อ ส่งต่อแสงสว่างนั้นให้กับผู้คนด้วยนะ มันเป็นสิ่งที่ค้างคาในใจคุณอะ เหมือนคุณต้องทำอะไรสักอย่างหนึ่งอะ เอ่อ มัน มันเป็น เขาเรียกว่า life purpose หรือว่าเส้นทางที่จะต้องทำเพื่อ เอ่อ ให้ตัวเอง เขาเรียกบรรลุเป้าหมายในสิ่ง life purpose นะ ในสิ่งที่มีเจตนารมณ์ที่ที่ลงมาบนโลกใบนี้ค่ะ มัน มัน คุณในบางพลังงานครูสาเชื่อว่าคุณมีความรู้สึกเหมือน มีคำถามแบบติดอยู่ข้างใน เช่น เอ่อ เกิดมาทำอะไร หรือมีอะไรที่ฉันต้องทำ บางคนเนี่ย ครูสาเชื่อว่ามีครบทุกอย่างแล้วนะ บ้านงานเงินรถอะไรเงี้ย แต่ลึกๆรู้สึกว่ามันยังไม่เต็มเต็มนะคะ การช่วยเหลือคนอื่น หรือการส่งต่ออะไรบางอย่างที่มันเป็นคุณค่า ครูสาเชื่อว่าน่าจะเติมเต็มแบบข้างใน ของคุณอะลองลองสังเกตตัวเองดูนะคะ อ่า ภารกิจของคุณนะคะ ก็อาจจะเป็นในเรื่องของ อุปสรรค หรือสิ่งที่คุณเจออะอันนั้นนะคะ เอามาช่วยเหลือคนอื่นได้ ส่วนใหญ่ภารกิจของของคุณนะจะเป็นในเรื่องของ อืม เขาเรียกว่าอะไร บททดสอบที่คุณเจอนั่นแหละ แล้วตรงนั้นเอามาส่งต่อแล้วก็ถ่ายทอดให้กับผู้อื่นอะไรประมาณนั้นนะ อ่ะ ยาวหน่อยนะ เป็นชาว ธาตุลมตุลกุมเมถุนนะคะ energy คุณเนี่ยเป็นคนที่ในบางพลังงานนะ ผิดหวังนะคะ เกี่ยวกับเรื่องของความรักไม่ค่อยสมหวังในเรื่องของความรัก มัน มันเหมือนกับว่า เอ่อ ไม่อยากให้เสร็จแบบนี้ อืม มันเป็นประสบการณ์วัยเด็กหรือ trauma นะคะ ในตอนเด็กอะไรเงี้ย ที่คุณอาจจะต้องมีบทเรียนเกี่ยวกับในเรื่องของความรักนะคะ ความรักนะคะ เริ่มจากการรักตัวเองก่อนนะคะ อ่า อะไรบางอย่างแล้วก็อาจจะส่งผล เอ่อตอนโตอะไรเงี้ยบางคนอาจจะเจอประสบการณ์นะคะความรักที่ไม่ค่อยสมหวังเท่าไหร่ซึ่งตรงเนี้ยถ้าย้อนกลับไปเราอาจจะไปเจอเขาเรียกว่าทรามาของคุณพ่อคุณแม่อะไรเงี้ยพลังงานสำหรับผู้ที่ผ่านมาเจอคลิปนี้นะคะก็จะมีปัญหาเกี่ยวกับในเรื่องของความรักความสัมพันธ์แล้วก็ปัญหาเกี่ยวกับในเรื่องของการเงินด้วยซึ่งมันส่งผลกระทบ นะคะในบางพลังงานแล้วก็จะมีปัญหาเกี่ยวกับในเรื่องของการเจ็บตรงจักระหัวใจอาจจะรู้สึกเหมือนแป๊บๆเนี้ยแต่ว่าคุณสาเชื่อว่าเหมือนคุณอาจจะมีการตระหนักรู้นะคะในปัจจุบันแล้วนะคะโอเคพลังงานตรงไหมถ้าเกิดว่าพลังงานตรงนะคะเดี๋ยวไปดูกันต่อนะ คุณคือคนพิเศษของเขาหรือไม่นะคะ ขอสามใบเนาะ อืมเทน สิบถ้วยขึ้นมาเลยนะคะ ใบเดียวก็เอาอยู่แล้วอะ อืม เป็นคนที่เป็น soul family เป็นคนพิเศษแบบมากๆเลยนะคะเป็นครอบครัวเป็นความรักที่อุดมสมบูรณ์นะคะคือคนในครอบครัวเลย นะคะ อืม คุณอาจจะเข้ามาเปลี่ยนแปลงเขาอะ เข้ามาเปลี่ยนแปลงแล้วก็ ยกระดับนะคะ อะไรบางอย่างในตัวเขาให้เขารู้สึกมีแบบมีปัญญามากขึ้นหรือว่าตระหนักรู้ในคุณค่าอะไรบางอย่างคุณเข้ามาสร้างการเปลี่ยนแปลง มีแนวโน้มนะเป็น มีแนวโน้มที่อาจจะเป็น soul family ด้วยอะเหมือนเข้ามายกระดับ ปัญญา สติการตระหนักรู้อะไรเงี้ยค่ะแล้วก็ Ace of Pentacles นะคะเป็นพลังงานที่ดีมากๆนะเป็น energy ที่ ครูสาเชื่อว่าแบบมันมันผ่านเรื่องราว toxic หรือว่าการเรียนรู้มาเยอะแล้วค่ะมันเป็นมันเป็นพลังงานที่สมบูรณ์มากๆนะคะมี นัยยะในเรื่องของการแบบลงเอยในเรื่องของความรักด้วยแล้วก็คุณสามีความรู้สึกว่ามันอาจจะเป็นความรักแบบไร้เงื่อนไขก็ได้นะเออจริงๆแล้วคุณคือคนพิเศษสำหรับเขาถ้าหนึ่งร้อยนะคะก็ให้หนึ่งร้อยเต็มเลยถ้า หนึ่งพัน คะแนนก็ให้ หนึ่งพัน คะแนนเลยนะคุณคือคนพิเศษสำหรับเขามากๆนะคะ โอเค ยังไงฝากช่อง Krusa.saruda ไว้ด้วยนะคะยินดีที่ได้รู้จักทุกคนนะคะแล้วก็เดี๋ยวเจอกันต่อคลิปหน้านะคะ